ช่อง Alan Tjbwkzs มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่ Alan Tjbwkzs Fanpage Sponsored by โอมิยาเกะช็อป สินค้าของเล่นมือหนึ่งและมือสองราคาสุดประหยัด ซื้อง่ายส่งไวที่โอมิยาเกะช็อป เกมดีเกมดัง สินค้าเกมคอนโซลมือหนึ่งและมือสองราคาประหยัดตังค์ ซื้อง่ายส่งไวที่เทมเกม หมายเลข SCP-416 วัตถุ คลาส ยูคลิด มาตรการกักกันพิเศษ เนื่องจากความผิดปกติเชิงโครงสร้างของลักษณะทางภูมิประเทศ และเป็นอันตรายต่อพลเรือน จึงให้กัน SCP-416 ออกจากพื้นที่สาธารณะ ผู้ดูแลของสถาบัน SCP ได้ทำการจำกัดการเข้าถึงด้วยทางเท้า และกำหนดพื้นที่ห้ามบินในระยะ 4 กิโลเมตร นับจากขอบเขตที่ทีมสำรวจเบื้องต้นได้วัดเอาไว้ โดยได้รับความร่วมมือจากรัฐบาล รายละเอียด SCP-416 นั้น เป็นป่ารูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งอยู่ในทางภาคเหนือของที่แห่งหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะไม่ทราบขอบเขตที่แท้จริงของมัน และจริงๆแล้วก็อาจจะอยู่ในสถานะที่แปรปรวนอยู่อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งประเมินได้ว่ามันมีลักษณะความผิดปกติของพื้นที่ที่เด่นชัด โดยสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดที่สุดนั้นก็คือ ไม่สามารถออกมาโดยการเดินทางเท้าได้ บุคลากรซึ่งสามารถออกจากพื้นที่ใน SCP-416 ได้นั้น เพราะได้ทีมสำรวจจากทางอากาศพาตัวออกมา ถึงแม้ว่าเมื่อมองจากทางอากาศแล้ว SCP-416 จะดูเหมือนป่าสนที่อยู่โดยรอบ อีกทั้งยังมีความหลากหลายของพืชอย่างมาก โดยสิ่งที่พบนั้นก็มีอย่างเช่น ต้นโจโชทรี ต้นเบาบับแกนดิเดีย ต้นสนวอลิเมีย และต้นแมนชินิน ซึ่งไม่มีคำอธิบายได้ว่าสายพันธุ์เหล่านี้มันมาถึงและแพร่พันธุ์ได้อย่างไร จากการสังเกตการณ์ทั้งหมดนั้นได้บ่งชี้ว่า SCP-416 นั้นปราศจากสิ่งมีชีวิตอย่างสัตว์ เห็ดรา และแมลงโดยสิ้นเชิง บุคลากรที่ลงพื้นที่ใน SCP-416 ได้รายงานว่าทั้งพื้นที่นั้นมีหมอกปกคลุมอยู่เสมอ ถึงแม้ว่ามันจะขัดแย้งจากหลักฐานทางดาวเทียมก็ตาม บันทึกการสำรวจ ไม่เปิดเผยวันที่ ผู้สังเกตการณ์ธรณีวิทยาในพื้นที่ได้รายงานถึงการสั่นสะเทือนอย่างฉับพลันจากภายในพื้นที่ ซึ่งต่อมาคือ SCP-416 ทางสถาบัน SCP ได้รู้เรื่องหลังจากที่คณะผู้สังเกตการณ์ได้รายงานถึงความผิดปกติทางภูมิประเทศ ซึ่งได้ติดตั้งเครื่องติดตาม GPS ให้กับบุคลากรคัดดี และมอบหมายให้เดินข้ามพื้นที่ทั้งหมดของ SCP-416 ไป ถึงแม้ว่าผู้ทดลองได้รายงานว่าเขายังคงความเร็วไว้อย่างสม่ำเสมอ การเคลื่อนที่เชิงสัมพันธ์กับภายนอกของ SCP-416 นั้นก็ช้าลงอย่างมาก พร้อมกับที่ผู้ทดลองเข้าไปลึกขึ้น ซึ่งบุคลากรที่ลงพื้นที่นั้นไม่สามารถเข้าถึงศูนย์กลางของการสั่นสะเทือนนั้นได้ ซึ่งรายงานของผู้ทดลองนั้นมิได้บ่งบอกถึงการเดินย้อนกลับ มันดูเหมือนว่า SCP-416 นั้นอาจจะเป็นพื้นที่ไร้ซึ่งที่สิ้นสุด เมื่อสังเกตการณ์จากภายใน บุคลากรคลาส D ซึ่งถูกบังคับให้อยู่ SCP-416 เป็นเวลานานๆนั้น เขาจะเกิดสภาพจิตที่แปรปรวนอยู่หลายๆแบบ ตั้งแต่อาการซึมเศร้า และอาการเครียดหลังจากเหตุการณ์ที่โหดร้าย ไปจนถึงอาการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ จิตหลอน และวิกลจริต การวิเคราะห์ทางภูมิประเทศ ทีมนักฟิสิกส์ได้รับมอบหมายให้วิเคราะห์ความผิดปกติทางภูมิประเทศที่เกี่ยวข้องกับ SCP นี้ ซึ่งได้สรุปว่ามันดูเหมือนเป็นจุดตัดสามมิติของการซ้อนทับแบบหกมิติ และในขณะนี้ยังทำการค้นคว้าอยู่ว่ากำลังแบบใดที่คงจุดตัดนี้ไว้ แต่ก็มีการคาดคะเนอยู่ว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่ตรงกลางของ SCP-416 ภาคผนวก 04-5 ได้มีการพิจารณาให้ใช้ SCP-416 เป็นพื้นที่เก็บ SCP ซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายได้ในระดับเซฟและยูคลิดเป็นจำนวนหนึ่งแล้ว โดยเฉพาะ ข้อมูลนั้นได้ถูกปกปิด จบการบันทึก